โอ้โหติดติดกันแล้วทำไงดีอันนี้คือขับรถกลับหลังกันแล้วความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษขับรถกลับหลังโอ้ my god ขับรถกลับหลังเพราะขับรถข้างหน้าโอ้ยตก ใจสู้หรือเปล่าเอาไงเข้าเส้นชัยไปเลยดีไหมน้องทำไงดีอะ ไว้ ไม่บอกมา
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอปปิ้งไก่ และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นั่นเองนะและวันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนมาดูการแข่งรถหงส์ที่เพิ่งอัปเดตใหม่นั่นเองค่ะเย้ รถหงส์ที่เพิ่งอัปเดตใหม่สุดน่ารักน่าเอ่ยน่าใจเป็น my favorite car of the year เลยนะคะ year year แล้วแล้วก็ year นี้นะคะเป็นรถที่พี่ริต้ารู้สึกว่าดีที่สุดเท่าที่บูเคยอัปเดตมาเลยแล้ววันนี้น้องๆ เอฟ ซี ที่จะมาร่วมแข่งรถไปกับพี่ริต้านะคะก็มีน้องน้องอะไรก็ไม่รู้นะคะแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีน้องไอรีนนะคะมีน้องก้าวนะคะน้องนานะน้องโทมัสน้องคอปเตอร์น้องมีนนะคะน้องน้ำหนาวน้องทิชาน้องปันฝันน้องอ้อนน้องหลามกู๊ดนะคะน้องมีไม้น้องจินนี่น้องแคปเทนเดี๋ยวนะข้างหลังอ๋อข้างหลังมีน้องไนท์น้องแคปเทนนะคะแล้วก็มีน้องจินนี่ซัมเมอร์น้องเมธนะคะน้องอลินน้องเพลงแล้วก็น้องอันอัดนั่นเองนะคะส่วนตรงนี้คือใครเอ่ยเธอคือใครแล้วก็ใครที่อยากเข้ามาร่วมกับคลิปริต้าอย่างนี้นะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ ไอ จี พี่ริต้านะริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์ survey ไว้แอดคลิปริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ที่น้องๆใส่กันอยู่ด้วยนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปซื้อได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงก็มีนะคะทั้งสีขาวและสีดำเลยมีของแถมสุดน่ารักและจะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add ใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยใครที่อยากได้นะคะ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะสุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักด้วยนะคะซิงเกิลแรกของพี่ริต้าเลยฟังเพลงได้ที่หน้าช่องพี่ริต้าเลยนะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราเริ่มไปดูการแข่งรถหงส์ในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะไป เปิดคลิปเสร็จแล้วโอเคแต่ว่าเดี๋ยวพี่ริต้ากะว่าพี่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 ไม่ใช่พี่พี่พี่ริต้ากะว่าจะให้น้องๆเลยเขตออกมาได้นะคะเดี๋ยวพี่ริต้าขอเวลาให้น้องๆเขาสร้างรถกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนแข่งขันเลยเพราะว่าน่าจะอีกประมาณแปดล้านปีโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำสมาชิกกันนะคะวันนี้เรามีน้องน้องหงกันหลายตัวกันเลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับอ้าวออนหายออนหายไปเลยหายไปในอากาศเอาเป็นว่านี่นี่นะคะรถสีเหลืองนะคะน้องทิชากับน้องเมธนั่นเองนะคะแล้วก็ รถสีขาวนะคะ ได้แก่นานัทกับจินนี่นะคะ แล้วก็รถสีขาวเช่นเคยนะคะ น้องกู๊ดมิไมล์แล้วก็ออนสามคนไปเลยทีเดียวเชียวนะคะ แล้วก็รถสีชมพูนะคะ เป็นของซัมเมอร์น้องไนท์รถสีขาวนะคะ มีนโทมัส แล้วก็ข้างหลังนะคะ จะได้แก่น้องก้าวแล้วก็น้องปันฝันนั่นเองนะคะ แล้วก็รถสีสีพีชนะคะ เป็นน้องอลินกับน้องพีชนะคะ แล้วก็รถสีม่วงได้แก่น้ำหนาวชีนะนะคะ แล้วอันนี้คือรถสีสีเขียวเข้มเหรอ เป็นแคปเทนไอรีนนะคะ แล้วก็เขียวอ่อนเป็นน้องอันอัน แล้วก็น้องคอปเตอร์นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราแนะนำผู้เข้าแข่งขันกันหมดแล้วนะคะ พี่ริต้าอยากรู้ว่าน้องๆมีกันกี่คันขอนับก่อนสิบคันนะ โอเค มีมีทั้งหมดสิบคันนะคะ รอบแรกไปตามสีเหลืองนะคะ อย่าลืมปรับความเร็ว ห้าห้าถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัว รอบแรกลูกศรสีเหลืองนะคะ พี่ริต้ากำลังคิดอยู่ว่าตกรอบกี่คนดี ตกรอบสองคันนะคะ เตรียมตัว สาม สอง เริ่ม ไปได้ ดึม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 ไปเลย ดึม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 ว้ายพี่ริต้าโดนห้อยไปด้วย ไปเลย นี่มีการชนกันนิดหน่อยนะคะ ชนกันเล็กน้อย ก้าวปันฝันนะคะ ที่อยู่ข้างหลังเลยน้องก็อาจจะออกช้าหน่อยแต่ว่าก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะ เพราะว่าชนกันอยู่ดี <laughs> งงว่า ดูสิอย่าขี้โกงนะคะ อย่าขี้โกง ตอนนี้ถึงไหนกันแล้วเนี่ยเอ้ยทำไมรถคันนั้นดูเร็วมากเลยอะเร็วแรงทะลุนรกเวอร์ แล้วมีมีมีคนไปเร็วกว่านี้ไหม ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่ามีใครไปถึงก่อนไหม ไม่มีนะคะ มีคันนั้นที่แลดูแรงเป็นพิเศษเวอร์เวอร์อะคันใครเนี่ย ของใครแคปเทนไอรีนเหรอแลดูรถเร็วเร็วเนาะ ตอนนี้แคปเทนไอรีนนะคะนำมาเป็นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วย คนอื่นเขายังไม่ตามมาเพราะรถเขาดูช้ามากทำไมรถรถแคปเทนดูเร็วมากเลยนะคะเนี่ย อ้าวสีเขียวเสียหลักเล็กน้อยนะคะ สีเขียวเสียหลักเล็กน้อย ตอนนี้นะคะรถของคอปเตอร์และอันอันนะคะเป็นที่สองนะคะที่สองและที่สามได้แก่รถของน้ำหนาวชีนะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสองคันสองคันสุดท้ายที่น่าเป็นห่วงว่าจะตกรอบดีกว่า ว่าจะเป็นของใครนี่ พวกคนแรกๆพี่ริต้าไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะพี่ริต้าเป็นห่วงคนข้างหลังมากกว่า รู้สึกว่าจะเป็นคันสีขาวนะคะ แล้วก็คันสีชมพูของน้องไนท์นั่นเองนะคะอ้าวอันนั้นอะไรอ้าวมินโทมัสหนูเป็นที่โอ้ไม่ไม่ไม่ยังมีสุดท้ายกว่าหนูอีก และนั่นคือรถของนานะและจินนี่นะคะ ซึ่งทำไมยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยก็ไม่รู้นะคะ นานะจินนี่แล้วก็มีนโทมัสนะคะ เสี่ยงจะเป็นที่โหลมากเลยนะคะ ตายแล้วแชมป์แปดร้อยล้านสมัย น้องมีนต้องรีบแล้วนะคะ รู้สึกว่าน้องนานัทกับจินนี่นะคะ อาจจะทรงตัวไม่ค่อยสะดวกหรือเปล่า ก็เลยตอนนี้อยู่อันดับที่สุดท้ายเลย ว้าตอนนี้น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ก็ว้ายน้องนานัทยังช้าอยู่หรือว่าน้องปรับความเร็ว เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ อ้าว ตรงนี้ติดปัญหาแล้วทำให้น้องมีนและโทมัสนะคะ ที่พยายามจะขึ้น โอ้โหแซงไปเรียบร้อยแล้ว ว้าย เทพกีดาตรงนี้นะคะ เขายังตั้งหลักกันไม่ได้นะคะ เสียหลักกันแบบยาวนานมากเลยนะคะ ถ้าเสียหลักแบบนี้นะ นี่นะคะ คนนี้จะแซงแล้วนะคะ น้องนานะและจินนี่นะคะ ยังไงยังไงจะไปได้ไหมเขายังตั้งหลักไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้มีปัญหากระทางโค้งมากเวอร์นะคะปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วนะคะ กลายเป็นน้องนานัทนะคะ กับน้องปันฝันรถขาวนะคะตามมาเป็นที่โหลแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ไม่น่าเชื่อตอนนี้นานัทยังติดอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นตรงนี้กันว่าปันฝันจะไต่อันดับขึ้นมาได้หรือเปล่านะคะ ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะไต่อันดับมาไม่เป็นรองที่โหลได้ไหมนะคะ เพราะตอนนี้เขาเสี่ยงตกรอบมากๆ นี่น้องมีนโทมัสนะคะ น้องมีนโทมัส อ้าวเสียหลักเสียหลักแล้วเสียหลักแล้วเอวเอวเอวเสียหลักแล้วนะคะ จนตอนนี้นะคะ สีเหลืองทิชากับน้องเมธนะคะ กลายเป็นกลายเป็นรองที่โหลแล้วนะคะรองจากน้องนานัทอีกทีหนึ่งที่เป็นที่โหลนะคะ ตายแล้วตอนนี้ทิชาเมธนะคะ โอ้โหรักไก่ด้วย ไม่ใช่รักไก่พี่ริต้าน่าจะคิดว่ามันน่าจะ control ยากแหละรถก็เลยก็เลยขับแบบเอ่อบุเรงเกงกองบุรองกองแกงบรองแนงแนงในชีวิตเธอ มันน่าจะ control รถยากนะคะ ก็เลยขับนอกถนนซะเลยนะคะแต่มันนอกถนนเกินไปหรือเปล่าคะเนี่ย น้องขับนอกถนนเกินไปนะคะ พี่ริต้าว่าน้องทิชากับน้องเมธเนี่ยขับอุ้ยแล้วไปชนคนอื่นด้วยเอาแล้วไปไหนอะน่ะ น้องขับไม่ตรงทางนะคะ นี่ค่อนข้างขี้โกงนะคะ เนี่ยยังไงดีเนี่ยยังไงดีเนี่ยบ้านนี้อ้าวโอ้โหติดติดกันแล้วทำไงดีทำไงดีแต่น้องทิชากับน้องเมธนี่คือไม่ขับแบบตรงตามทางเลยนะพี่ริต้าก็งงเหมือนกันสองคนนี้คือมีลุ้นเวอร์อะเอายังไงเอายังไงยังไงอ้าวเสียหลักจนได้อ้าวในที่สุดน้องเมธกับน้องโทมัสก็รอดตายนะคะ โอ้โห เสี่ยงตกรอบเหลือเกิน โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะรถของสีเหลืองนะคะ ก็คือน้องทิชากับน้องเมธนะคะ แล้วก็น้องจินนี่กับน้องนานัทที่อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ น่าจะตกรอบ เฮ้ยน้องอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล อ๋อนี่นะคะ โอเคโอเคโอเค มาแล้วนะคะ มามาแล้วนะคะ ก็จะมาได้ โอเคโอเค เอาไปแล้วพี่ลิต้าอยู่นี่ไปด้วยแล้วเนี่ย ทิชาเมธนานัทจินนี่ ตกรอบค่ะน้องหนูเดินไปดีกว่าค่ะ หนูขับรถไปแล้วไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ หนูขอกระโดดลงเดินนะคะ <laughs> ขับรถไม่สะดวก ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอเค ตอนนี้นะคะ แปลว่าจะมีเหลือทั้งหมดแปดคันเนาะ โอเค ตอนนี้เหลือหกคันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ทุกคน ทุกคนเชื่อปะคือเมื่อกี้พี่ริต้าเข้าใจว่านานัทคือที่โหลใช่ปะที่มา ยังมีอลินอีกนะคะ พี่ริต้างงมากว่าอลินมาจากไหนอ่ะ คือน้องบอกว่าน้องติดนะคะ แล้วพี่แล้วก็เพิ่งมาถึงพี่ริต้าก็เลยงงมากว่าเอาอลินไปไปติดอยู่ที่ไหน เดี๋ยวพี่ริต้าต้องตามที่โหลนะคะ พี่ริต้าจะไม่สนใจที่หนึ่งนะคะ ต้องตามที่โหลไม่งั้นพี่ริต้าดูไม่ทันแน่ๆเลยนะคะ ตอนนี้เหลือหกคันได้ไงก็ไม่รู้นะคะ จริงๆออกไปสามแล้วต้องเหลือเจ็ดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่หกพี่ริต้าก็งงเหมือนกัน โอเคมารอบนี้สีฟ้านะคะ ตกรอบสองคันโอเค รอบสองเตรียมตัวสีฟ้านะคะ อย่าลืมนะคะ ปรับความเร็วห้าสิบห้านะคะ ความเร็วต้องเท่ากันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนเตรียมตัว สาม สอง เริ่มไปได้ค่ะ ดึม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 นี่หกคันนะคะ แน่นอนว่าโอ้ยโดนโดนโดนเอ้ย นี่น้องก้าวกับปันฝันนะคะ จากที่โหลก็นำมาได้ แล้วก็ ถอยหลังด้วยโอ้ยล้มกันหมดเลยอ่ะแล้วมีใครขึ้นไปได้ยังอ้าวรถสีชมพูนะคะลอยลำเลยลอยลำเลยนะคะรถของซัมเมอร์และน้องไนท์นั่นเองนะคะลอยลำเฉยแล้วคนอื่นน่ะนี่นะคะก้าวตามมาเป็นที่สองนะคะก้าวกับปันฝันจากที่โหลนั้นน่ะกลายเป็นอยู่ข้างหลังนั่นดีสุดนะตอนนี้ยังแมลงแช่แวบกันอยู่เลยนะคะแก๊งนี้งงมากน้ำหนาวนะคะน้องมีนโทมัสแล้วก็อะไรเนี่ยรถสีแคปเทนไอรีนนะคะโอ้โหโดนชนโอ้ยโดนชนเละเลยอันนี้คือขับรถกลับหลังกันแล้วความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษขับรถกลับหลังโอ้ my god น้องโก๊ตน้องมีไมล์แล้วก็น้องอ้อนนะคะอันนี้มีแบบสมาชิกสามคนกันเลยทีเดียวเชียวความสามารถพิเศษแล้วน้องก็ยังขับรถกลับหลังอยู่นะพี่ลิต้าก็งงมากเลยทำไมน้องถึงขับรถกลับหลังเพราะขับรถข้างหน้าโอ้ยตกอะ ใจสู้หรือเปล่าเอาไงเข้าเส้นชัยไปเลยดีไหมน้องทำไงดีอะ ไว้ไม่บอกมา โอกาสของผู้ข้า น้องจบแล้วชีวิตอะพี่ลิต้าสงสารนะทำไงดี ไปใหม่ดีไหมลูก ไปใหม่เนี่ยไปเออไปเริ่มต้นใหม่เลยลูก <laughs> อยากจะโกงแต่ก็ทำไม่ได้นะคะโอ้ยพี่ลิต้าสงสารเขาถึงไหนกันแล้ว โอ้ยศรัทธาไม่มีท้อถึงไหนกันแล้วอะตอนนี้ไม่เห็นสมาชิกแล้วอันนั้นอันนั้นคืออ๋อเขาจะใช้สีฟ้ามันแป๊บเดียวนะคะสีฟ้ามันแป๊บเดียวใครเนี่ยอันนี้ที่หนึ่งเลยปะอ๋อมีคนที่ถึงแล้วนะคะอ๋อถึงแล้วสามคันสี่คันเอ้ยถึงแล้วสี่คันเนี่ยนะถึงแล้วห้าคันอันนี้คันที่ห้าแปลว่าน้องแคปเทนไอรินนะคะตกรอบแคปเทนไอรินกับรถน้องตกตกรอบเลยนะคะโอเค <laughs> ตลกมากเลยตลกคันเมื่อกี้ได้ไฮไลท์แหละแคปเทนไอรินตกรอบนะคะมีไมออนก็ตกรอบเช่นกันและนี่ใครเนี่ยน้องแคปเทนบอกว่าเรามองไม่เห็นทางจริงเหรอเพราะอะไรอ่ะเพราะมีคนนั่งอยู่ข้างหน้าเหรอก็เลยมองไม่เห็นทางน้องก้าวนะคะเขาใช้กลยุทธ์อะไรไม่รู้มาอยู่ข้างหลังนี้แล้วก็นำนะคะเนี่ยพี่ริต้าก็งงมานั่งได้นะคะนั่งได้นะคะ ต่อไปสีส้มนะคะตกรอบหนึ่งคนสีส้มนะคะตกรอบหนึ่งคนโอเคต่อไปสีส้มนะคะตกรอบหนึ่งคนโอ้ยตอนนี้รถสีต่างกันแล้วนะคะเนี่ยรถสีไม่เหมือนกัน เตรียมตัวสาม สอง หนึ่งเริ่มไปได้จ้าดึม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 สีส้มนะคะนี่ โอ้โหรถสีเหลืองนั่นแรงนะคะเนี่ยเราน้องมีนโทมัสนะคะสีส้มนะคะสีส้มตรงไปนะคะสีส้มตรงไปโอเคนี่โอ้ยถือว่าสี่คนนี้ก็สูสีกันอยู่เด้ออ้าวสีม่วงเสียหลักนิดน้อยนะคะน้ำหนาวและชีนะนะคะจะทำยังไงดีตกรอบแค่คันเดียวด้วยตานี้สีส้มนะคะสีส้มคือตอนนี้พี่ริต้าไม่ได้ถือสาเรื่องการออกนอกเส้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ริต้าเข้าใจว่ารถมัน control ยากนะคะเออสี่คนนี้ค่อนข้างสูสีกันนะคะแต่ตอนนี้คนที่เป็นที่โหล่อยู่นะคะและเสี่ยงที่จะตกรอบเนี่ยคือรถสีม่วงนะคะก็คือน้ำหนาวชีนะนั่นเองนะคะ ว้า สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนทุกภาคฝ่ายทำให้เต็มที่นะคะน้องๆเสียงอะไรก็ไม่รู้นะเสียงเครื่องยนต์มั้งมันตะกุกตะกักยังไงไม่รู้ไม่รู้นะคะตอนนี้ลำดับไม่ขยับเลยนะคะแต่ว่าเอายังไงดีน้ำหนาวเกือบแซงก้าวกับปันฝันได้แล้วนะคะเนี่ยยังไงแต่จะถึงเส้นชัยก่อนไหมอ๋อยังนะคะเพราะว่าสีส้มค่อนข้างไกลนะคะอาจจะพลิกโผขึ้นมาก็ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ลำดับก็ยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ เสียงไม่รถสีม่วงมันมีเสียงชนอะไรด้วยทั้งๆที่ก็ไม่ได้ชนอะไรพี่ริต้าก็งงมากสู้ๆนะคะทุกภาคส่วนทุกภาคฝ่ายทุกภาคใดๆ something someone ซับเอยทำใจใดๆว้ายเอาเอาแล้วก้าวปันฝันเสียหลักนะคะทำยังไงจะทำยังไงล่ะเนี่ยก้าวปันฝันอย่าตกน้ำก็พอนะลูกนะเดี๋ยวจะเป็นลูกเป็ดตกน้ำอ้าวน้ำหนาวชีนะก็เสียหลักเหมือนกันแล้วแล้วก้าวก็ไปชนเขาต่ออีกทีหนึ่ง ยังไงดีอ้าวตอนนี้ก้าวกับปันฝันก็ยังเป็นที่สุดท้ายอยู่นะคะ ว้าวไม่น่าเชื่อว่าน้ำหนาวจะสามารถพลิกโผได้นะคะแต่ว่าถ้าน้ำหนาวเสียหลักตรงตรงใดตรงหนึ่งไปนะคะก็อาจจะทำให้แพ้ได้นะคะว้าวน่าจะใกล้แล้วนะพี่ริต้าว่าน่าจะใกล้เส้นชัยแล้วตอนนี้ที่หนึ่งนะคะยังคงเป็นมินโทมัสอยู่นะคะโนหนึ่งเวอร์สีส้มก็คือไกเวอร์นะคะเรียกว่าทัวร์ทั่ว map กันเลยทีเดียวเชียวนี่ตอนนี้นะคะน้องก้าวนะคะตกกระกรรมลำบากแล้วนะคะก้าวกับปันฝันนะคะจะทำยังไงดีเนี่ยว้าแล้วดูระยะห่างของพวกเขานะคะน่าจะตีตื้นกลับมาได้ยากแล้วนอกจากแบบน้ำหนาวเสียหลักจริงๆเช่นตกน้ำอะไรเงี้ยทุกคนต้องอย่า panic นะคะเวลาเสียหลักอ่ะจะต้องแบบกด H หรือกดอะไรขึ้นมาเพื่อให้มันทรงตัวเข้ามาได้อะค่ะต้องห้าม panic เด็ดขาดโอเคตอนนี้ใกล้จะถึงเส้นชัยกันแล้วนะคะและคิดว่าที่หนึ่งก็น่าจะเป็นวีนเหมือนเดิมที่สองนะคะได้แก่รถน้องพีชนะคะรถสีพีชป่ะอันนั้นหรือสีชมพูสีอะไรรถรถรถของใครนะซัมเมอร์กับน้องไนท์ไม่ใช่รถน้องพีชนะคะแล้วก็คันสีม่วงนะคะน้ำหนาวชีนะแล้วก็ว้ายน่าเสียดายนะคะที่สุดท้ายคือก้าวกับปันฝันนั่นเองเอ้ยแล้วพี่ริต้ามาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย <laughs> มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยก้าวปันฝันนะคะตกรอบน้องบอกว่ารถหนักมาก <laughs> น้องแม่บอกนั่งชิลอยู่ริมท้ายรถโทมัสบอกรถหนักมากเวลาเลี้ยวก็ลำบากฮูฮู <laughs> โอเคก้าวปันฝันตกรอบก้าวปันฝันตกรอบจ้า รอบต่อไปนะคะสีน้ำเงินค่ะตกรอบหนึ่งคันสามคนสามคันเท่านั้นเมื่อกี้มีการเจรจากันเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่าเมื่อกี้มีการนั่งรถที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะเช่นคันนี้นั่งห้าคนคันนี้นั่งสามคนคันนี้นั่งสองคนอะไรเงี้ยก็เลยเจรจาไกล่เกลี่ยนะคะให้นั่งรถกันเท่าๆกันน้ำหนักจะได้เท่าๆกันนะคะจะได้แฟร์นะกับการชนะนะคะอ่าถ้าพร้อมแล้วตาต่อไปสีน้ำเงินเตรียมตัวสาม สอง หนึ่งเริ่มไปได้จ้าพี่ลิต้ามานั่งคันโทมัสด้วยนะคะดึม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 อ้าวสีม่วงเหมือนจะเสียหลักเล็กน้อยเออพี่ลิต้าไม่ต้องอันนี้ก็ได้นี่นะคะดูกันแบบ real time นี่มานั่งอะมานั่งในรถน้องๆเลยนะคะจะได้ดูแบบ real time อ้าวโทมัสจึ๊บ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 อ้าวยังไงยังไงโอ้ปั๊บปั๊บปั๊บชนกันนัวเลยชนกันนัวเลยตอนนี้ออกนอกเส้นทางแล้วไอรินเป็นกรรมการเหรอนะตรงนั้นคือใครไม่รู้ไอรินหรือมิลินก็ไม่รู้นะคะเอาตอนนี้สีม่วงนะคันน้ำหนาวหยุดไปแล้วเกิดอะไรขึ้นคืออะไรหยุดหยุดทำไม เกิดอะไรขึ้น น้องแม่บอกโหอะไรนะคะ โหอะไร อ๋อ เมื่อกี้ชนกันนวลเลยใช่ไหม ตอนนี้นะคะ คันสีชมพูนะคะ เป็นที่หนึ่งนะคะ ตามด้วยคันของโทมัส ซึ่งอ้าว คันสีชมพูขึ้นไม่ได้นะคะ ขึ้นไม่ได้นะคะ ทำให้เกิดอุปสรรคเกิดขึ้น แต่ขึ้นมาได้แล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ สีม่วงก็ยังคงเป็นที่โหลอยู่นะคะ ต้องรีบแซงได้แล้วนะคะ มันอาจจะแซงยาก แต่ว่าเรียกว่าภาวนานะคะ แช่งให้คันข้างหน้าของหนูเนี่ยเขาเสียหลักละกัน ถึงจะแซงได้นะคะ เอาแล้ว ยังไง อู้ ตอนนี้ตามกันมาติดๆเลย เรียกว่าสามคนสุดท้ายเนี่ย เป็นสามคันที่แบบตึงมากๆเลยนะคะ เป็นสามคันที่แบบน้องบอกว่ารถน้ำมันจะหมดหรอพี่ อ๋อ รถน้ำมันจะหมดเหรอเมื่อกี้ <laughs> ไม่ขึ้นนะคะ ไม่ขึ้น สงสัยรถน้ำมันจะหมด ยังไง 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 เออ เดี๋ยว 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 รถน้ำหนาว โอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> น้ำหนาว หนูลัดทางแบบนี้เลยเหรอลูก <laughs> อ๋อ เดี๋ยวหนูถอยไปให้นิดนึงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหาว่าหนูโกง <laughs> ขับรถน้ำหนาวอะเมื่อกี้ <laughs> อ้าว แต่น้ำหนาวกลับ กลับมาได้นะคะ แต่นานัทบอกเอสนะคะ เพราะว่า อ้าว สีชมพูเมื่อกี้เสียหลักเหรอลูก ไม่ทันดูนะคะ สีชมพูน่าจะเสียหลักนะคะ ไม่เป็นไรนะ แต่รถน้ำหนาวคือ คือเอสสุดๆอะ <laughs> ลงมาจากไหนนะ แต่ว่ามันก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดกันได้ พี่ลิต้าก็พอจะเข้าใจอยู่นะคะ อาจจะแบบน้องอาจจะไม่ได้ตั้งใจล่วงลงหล่นลงมา แต่หล่นลงมาเองจริงก็ได้นะคะ ส่วนสีชมพูเนี่ยเขาก็เสียหลักตอนท้ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นของนี้มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะน้องๆ แต่ใครจะไปรู้สองคนนี้อาจจะเสียหลักตรงไหนสักจุดหนึ่งก็ได้นะคะ ทำให้จึ๊บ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 ยังไง ถ้ามีใครเสียหลักนะคะ อีกคนนึงจะกลับมาชนะทันทีเลย เพราะนี่คือวินาทีสุดท้ายแล้ว แต่อ้าว คนที่เสียหลักกลับเป็นรถสีชมพูนะคะ ของน้องไนท์นั่นเองนะคะ เสียดายมากๆเลย โอเค มาไม่เป็นไรนะ โอเค คันของน้องไนท์ตกรอบนะคะ น้ำหนาวบอกเราขำจนไม่เห็นทางแล้ว อ๋อ ขำจนมองไม่เห็นทาง เฮ้ย พี่เดต้ากำลังคิดว่า หรือว่าไออันเนี้ยมันทำให้เรามองไม่เห็นทางเหรอ ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยห่านเนี่ยห่านหงเนี่ย พี่ลิต้าว่าอาจจะทำให้เรามองไม่เห็นทางหรือเปล่า พี่ลิต้าไม่ได้เป็นคนขับไงก็ไม่รู้นะคะ น้ำหนาวบอก เฮ้ยเหนื่อยใจแข่งกับพี่โท ตอนนี้เหลือแค่สองคันสุดท้ายเท่านั้นแล้วนะคะ โอ้ยตื่นเต้น สองคันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ เตรียมตัว น้องบอกว่ามันหนืดๆยังไงไม่รู้ ไม่เป็นไรนะ พี่ลิต้าก็รู้สึกว่าทุกคนหนืดๆเหมือนกัน พี่ลิต้าก็รู้สึกหนืดๆเหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง เริ่มไปได้ สีเขียวนะคะ นี่ อันนี้คือรอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะ นี่ โอ้โห สูสีกันมาก สูสีกันมาก โอ้โห เทพจะสิงกันเลยนะคะ สีเขียว ว้า เทพกิดา นี่ประชน โอ้โห โอ้ไม่นะ อุ้ยแต่เสียหลักกันทั้งคู่ค่ะ ตอนนี้ต้องใช้วิธีถอยหลังเลยนะคะ ถอยหลัง ถอยหลัง โอ้ยน่าสงสารน่าสงสาร อย่าเพิ่งตกน้ำอย่าเพิ่งตกน้ำ โอ้ย เสียวเสียวเสียวตกน้ำมาก อย่าเพิ่งท้อนะทุกคน เอาจริงถึงหนูอาจจะคิดว่าตอนนี้หนูเป็นที่โหลแล้ว แต่อย่าเพิ่งท้อ เพราะว่าคนข้างหน้าสามารถเสียหลักได้เสมอเมื่อเธอต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อ ท้อมีไว้ให้ลิงถือนะคะ ไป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  ไม่ต้องท้อใจไปนะคะ ไม่ต้องท้อใจไป เรายังมีโอกาสชนะได้เสมอนะคะ เมื่อเธอต้องการ โอ้ย มาฝั่งนี้ลูก เสียการทรงตัวนะคะ มันรถมัน control ยากแน่ๆเลย แล้วพี่ริต้าก็ไม่เคยขับรถคันนี้ด้วย ตืด ดือ ดือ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 ไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวนะไม่เจอรถน้ำหนาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปขับอะไรข้างคลองรถน้ำหนาวขับข้างคลองนะคะขับข้างคลองยังมีอีกหลายชีวิตรออยู่ในรถนะคะ เลี้ยงที่เขาได้ดีนะคะน้องๆว้ายขับข้างคลองข้างคลองไม่เป็นไรนะโทมัสอาจจะไปเสียหลักข้างหน้าก็ได้แต่รถโทมัสอยู่ไหนแล้วโอ้โหอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะเนี่ยเร็วมากแต่ว่าน้องน่าจะไม่ได้โกงความเร็วนะเอ้าสีเขียวมาตรงนี้เหรออ๋อสีเขียวมาตรงนี้เลยเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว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 น้ำหนาว น้ำหนาวหนูงงอะไรกับชีวิตมาลูกจริงๆน้ำหนาวต้องมาตรงนั้นแต่น้องหนาวตกลงมาตรงนี้แน่เลยนะคะเอาไปต่อได้เลยลูกไปต่อได้เลยไม่ต้องเสียเวลานะลูกนะไม่ต้องไปถอยกลับแล้วพี่ริต้าไม่ได้หาว่าหนูโกงนะคะเดี๋ยวหนูเราหยุดให้แป๊บนึงก็ได้ค่ะโอเคมา <laughs> งงเลยเมื่อกี้รถโทมัสเขางงเจอรถน้ำหนาวตัดหน้านะ ล่วงลงมาจากภูเขาเลยนะคะเป็น The Matrix เลย นี่จะถึงแล้วนะคะจะถึงแล้วจะถึงแล้วนี่โทมัสนะคะชนะไปเย้ โอเคโทมัสชนะไปนะคะน้ำหนาวบอกว่าเป็นคนชิวๆค่ะไม่เคยจะสนใจ น้องบอกว่าไม่ไหวเลยรถหนืดเวอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหนาวยังมาไม่ได้เหรอลูกน้ำหนาวลูกน้ำหนาวหนูไปติดอยู่ตรงไหนลูกติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนน้ำหนาวแลดูสิ้นหวังมากอะตอนนี้น้องบอกว่ารถน้ำมันหมดลองไปเติมน้ำมันเผื่อดีขึ้นจริงไหมเนี่ยอะลองไปเติมน้ำมันน้องมีการเติมมาแวะเติมน้ำมันด้วยนะ <laughs> น้องบอกว่ารถหนืดก็เป็นไปได้นะเฮ้ยจริงด้วยเนี่ย น้ำมันหมดจริงด้วยเออน้ำมันหมดจริงด้วยนะคะเฮ้ยอย่างนี้เดี๋ยวพี่ริต้าสร้างรถมาเติมบ้างดีกว่า นี่เติมด้วยเติมด้วยเดี๋ยวรอต่อเลยพี่ริต้าเอาเป็นสีชมพูแล้วกัน มาแล้วไม่เอาเอาชมพูหวานเติมน้ำมันด้วย นี่รถพี่ริต้าก็น้ำมันหมดเหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวพวกเขาไปล้างรถด้วยเดี๋ยวพี่ริต้าต้องไปล้างด้วยไอรินบอกพี่ริต้าคะต้องเท่าเทียมนะคะพี่ริต้าห้ามโกงไม่โกงไม่โกงต่อไปไม่โกงนะคะน้องๆแต่ตอนนี้โกงได้เพราะเป็นเด็กอยู่ เข้าไปล้างรถกันหน่อยดีกว่า อันนี้เป็นโควต้าจากอ้าวทำไมพอพี่ริต้ามาปุ๊บแล้วเขาหายเขาหยุดล้างเลยอะพร้อมมากค่ะพร้อมมาก โอเคล้างเสร็จแล้วล้างเสร็จแล้ว มาค่ะพี่ริต้าพร้อมมากความเร็วเท่าไหร่นะห้าห้าจัดไปโทมัสเรามาแข่งกันด้วยความเร็วสองร้อยเลยไหมลูก <laughs> เอาห้าห้าละกันแค่ห้าห้าก็ control ยากแล้วนะคะ ขึ้นมาค่ะมานั่งรถพี่ริต้าสองคนนะคะโอเคความเร็วห้าห้าสีแดงนะคะโทมัสเมื่อกี้เราไปเติมน้ำมันกันมาเรียบร้อยแล้วมั่นใจว่าน่าจะดีขึ้นเดี๋ยวให้น้ำหนาวเป็นคนบอกสาม สอง หนึ่งเริ่มนะคะอันนี้เป็นรอบพิเศษนะคะว่าระหว่างพี่ริต้ากับโทมัสคนชนะเนี่ยจะต้องมาสู้กับพี่ริต้านะคะจะได้เท่าเทียมกันนะคะพี่ริต้าจะได้แข่งบ้างอยากรู้ว่าประสบการณ์แข่งมันเป็นยังไงมาพร้อมสุดๆพี่ริต้าจะชนะไหมนี่น้ำหนาวบอกเตรียมตัวแล้วอุ้ยตื่นเต้นสามสอง หนึ่งรอบไปแล้วเฮ้ยทำไมเครื่องไม่ไปเลยอะเฮ้ยเครื่องไม่ไปเลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรอุ้ยโอ้ย control ยากเวอร์โอ้ยแล้วใครใครสร้างบันไดป่วนไม่รู้ใครสร้างบันไดป่วนไม่รู้อันนี้คือสีแดงเนาะสีแดงโอเคตอนโค้งอะโค้งลำบากมากแม่เครื่องหนืดมากอะโค้งลำบากมากเลยนะคะเนี่ยมันโค้งแบบปกติไม่ได้เลยอะมันหนืดมากว้าวมันหนืดมากมันต้องรอตอนโค้งต้องต้องขับจังหวะดีๆนะคะเนี่ยว้ายมันหนืดเออเครื่องหนืดมากตอนแรกคิดว่าเป็นที่ที่น้ำมันนะคะแต่รถคันนี้มันหนืดเฮ้ยใครสร้างเนี่ยใครสร้างบันไดป่วนอะคือมีแค่คนที่นั่งรถโทมัสอะค่ะที่จะสร้างป่วนได้อะโอ้โหใครเนี่ยใครมาสร้างเนี่ย เอ้ยติดรถโทมัสอีกเฮ้ยรถเลยรถโทมัสออกไปรถโทมัสไป <laughs> โอ้ย โอ้ยดอดอคือโทรถโทมัสคือจะไม่ยอมให้พี่ลิต้าไปเลยนะไปทางนี้ก็ได้โอ๊ยไปไม่ได้แล้วทำไงดีเฮ้ยลอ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 งลอยดูลองลอยดูลองลอยดู <laughs> ช่วยด้วย โอ๊ยถอยหลังถอยหลังอ้าวเฮ้ยรถโทมัสไปแล้วพี่ลิต้าไปด้วยไปด้วยโอ๊ยติดติดติดโอ้ยพี่ลิต้าติดเพราะรถโทมัสนั่นแหละเอ้ยพี่ลิต้าต้องถอยหลังไปแล้วอย่างเงี้ยถอยหลังไปกันดีกว่าไปทุกคนถอยหลังไปถอยหลังไป ไปได้ไหมไปไม่ได้เอ้ยไม่ได้แล้วโอ้โหโอ้ย my god เฮ้ยเอ้ยไปไปไปเร็วเขาถึงไหนแล้วน่ะโอ้โหไปถึงนั่นแล้วป่านนี้ใกล้ถึงแล้วมั้งโอ้ยนอมันน่าจะไม่มีตรงไหนให้ติดแล้วแต่เนี่ยจะถึงเส้นชัยแล้วทุกคนจะถึงเส้นชัยแล้วไปเร็วโอ้โหแพ้เลยพี่ลิต้าติดตรงนั้นนานไปหน่อยนะคะสีแดงสีแดงสู้สู้ไม่ใช่สีชมพูสู้สู้ว้า <laughs> มัวแต่บาลิงกิงกองสนองกองแกงตรงนั้นอยู่แต่พี่ลิต้าตอนนี้คือรู้วิธี control รถนี้นะถึงแม้ว่ามันจะ control ยากมากใครเขาคิดเนี่ยตรงเนี้ยพี่โทชนะค่ะเออใครวางบันไดอ่ะคือคนรถโทมัสอะวางบันไดโอเคโทมัสชนะไปค่ะคลิปนี้โทมัสชนะนะโอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วสำหรับการมาเล่นแข่งรถหงส์ในวันนี้นั่นเองนะคะสนุกมากๆเลยก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe แล้วก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งเก้งเพื่อเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ฝาก ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat ด้วยนะคะเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัว KitKat ตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัว KitKat จิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีเบอร์อาชีวพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ทั้ง สิบเอ็ดสีด้วยนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงก็มีนะคะทั้งสีขาวและสีดำมีของแถมชุดน่ารักและจะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add ใน Roblox กับริต้าไปด้วยใครที่อยากได้นะคะ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย สนุกมากเลย